ชื่ออะไรอะเรา
สอยฟ้า
โอ้โหตาย
ซอยคอยนำ
คุณชายเขาไปฝึกให้มารยาทดีสร้อยฟ้าต้องฝึกให้มารยาทแย่ๆค่ะ
ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร
เราจะรู้ไหมว่าเด็กคนนี้จะได้เป็นคุณชายรัชชานนท์เนี่ย
น้องให้มา
น้องไหนน้องไหน
เอาแล้วเอาแล้ว
ข่าวแว่วมาว่ามีใครสักคนหนึ่งเนี่ยจีบน้องพลอยที่เล่นเป็นจันทา
อุ้ย
ใคร
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเปปทีน 4,000 และเครื่องดื่มเปปทีน 8,000
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นาทีนี้ต้องยกนิ้วให้เลยว่าสุดยอดจริงๆสำหรับสุดยอดผู้กำกับพี่ออฟพงษ์พัฒน์ที่ผลงานละครทุกเรื่องไม่เคยทำให้แฟนละครต้องผิดหวัง โดยเฉพาะละครคุณชายรัชชานนท์ที่ฮอตและแรงเวอร์ยิ่งกว่าพายุลมและสายฝนในช่วงนี้อีกนะคะ ล่าสุดป๋าออฟจัดทัพใหญ่ ทั้งคุณชายสร้อยฟ้าเจ้ารัชทายาทจันทาและบักจอย บุกหัวเมืองภาคอีสานกราบเท้าย่าโม ก่อนออกรบกู้ชาติเสริมความแรงให้โค้งสุดท้ายของละครกันค่ะ
หลังจากเช็คเรตติ้งว่าข้าวต้มมัดกรุงเทพหมดตลาดกองทัพละครคุณชายรัชชานนท์ก็ยกพลไปฉลองความสำเร็จ ควบเลี้ยงปิดกล้องกันไกลถึงเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ใช้เป็น location หลักในการถ่ายทำของทั้งเรื่องนำทีมเฮฮาโดยผบ.ใหญ่ผู้จัดแดงธัญญาพ่อใหญ่ออฟพงษ์พัฒน์พระนางบอมธนินแต้วธนพรท็อปจรนพลอยภัทรากรเต้ยพงศกรและทีมงานทั้งหมด ก่อนจะยกทัพมายืนสักการะอนุสาวรีย์ย่าโมท้าวสุรนารีตอนฤกษ์ดีเที่ยงคืนเป๊ะและถึงแม้จะดึกดื่นขนาดไหนแต่ชาวโคราชก็น่าฮักขนาดมารอต้อนรับกันอย่างอบอุ่นได้ดูทีมนักแสดงรำเพลงโคราชถวายย่าโมกันอีกด้วยค่ะ
มาลัยพวงใหญ่พวงโตดอกดาวเรืองสีเหลืองโอลาน โปรดจงได้ปราณีละครเรื่องนี้ให้สุขสำราญขอให้ระบือลือลั่น คนทุกบ้านช่องสามเปิดชม
ตอนนี้ถือไข่อยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะทานพร้อมกันอ้าวไม่รอเลยเหรอ
เอา
<laughs> เออจ่อยจริงๆด้วย
ยังไม่เคี้ยวกันครับยังไม่เคี้ยว
เอาแหละขอให้ทุกคน พบกับความสำเร็จนะ ละครดังๆปิดแบบสูงๆกันไปเลย
ส่วนเช้าอีกวันทั้งหมดยังตื่นแต่เช้าตรู่มาร่วมกันทำบุญตักบาตรอาหารเจและปิดทัวร์บุญครั้งนี้ด้วยการไปเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าและเด็กที่ถูกกระทำสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านราชสีมาเรียกว่าเป็นทริปเลี้ยงปิดกล้องที่สนุกไม่ซ้ำใครเช่นเดียวกับละครคุณชายรัชชานนท์โค้งสุดท้ายสัปดาห์นี้ก็จะแซ่บอีหลีให้ห้ามพลาดสักฉากเดียวแน่นอนเด้อ
ค่ะก็ขอให้จบเรตติ้งดีๆสวยๆสนุกมาก <laughs> รู้ว่าตรวจเทปแล้วสนุกมากสองตอนหลังเนี่ยพลาดไม่ได้เลยค่ะ
จังไหนแฟนๆละครช่อง 3เด้อครับสิเอา บุญไปฝากทุกคนเลยเด้อครับขอให้ทุกคนอนุโมทนาสาธุนำเด้อครับสาธุ
ด้านคุณชายรณพีก็เตรียมรับไม้ต่อความฮอตจากเหล่าพี่ๆที่รับรองว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังอีกเช่นกันแต่วันนี้เราจะขอมาอวดสะใภ้จุฑาเทพคนสุดท้องกันก่อนได้ข่าวว่าสวยจนวงการบันเทิงสะเทือนเลยล่ะค่ะ
งามหยดแน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าที่สะใภ้คนสุดท้องของตระกูลจุฑาเทพเป็นถึงนางเอกดาวรุ่งขวัญใจมหาชนอย่างเพียงขวัญที่โชคชะตาได้นำพาให้เธอตกลงมาสู่อ้อมกอดของหม่อมราชวงศ์รณพีจุฑาเทพหนุ่มนักบินผู้สูงศักดิ์จากอุบัติเหตุสลิงขาดในกองถ่ายทำภาพยนตร์จนเกิดรักแรกพบเพราะเสืออากาศจอมเจ้าชู้ดันตกหลุมรักกินรีเพียงขวัญทันทีซึ่งฉากปิ๊งปังของพระนางเจมส์มามิ้นท์ชลิดาผู้กำกับนกฉัตรชัยก็ได้ยกกองไปถ่ายทำกันถึงน้ำตกเอราวัณบรรยากาศสวยเย็นฉ่ำจังหวัดกาญจนบุรีงานหนักไปอยู่ที่สาวมิ้นเพราะต้องใส่สลิงเหาะข้ามน้ำตกบินลงมาที่อกของหนุ่มเจมส์ซึ่งกว่าจะได้ภาพสวยและได้จังหวะตกลงสู่อ้อมกอดของพระเอกเจมส์อย่างเหมาะเจาะสวยงามก็ทำเอาสาวมิ้นต้องโหนสลิงอยู่ทั้งวันจนเกือบจะเป็นลมที่สำคัญยังเป็นวันแรกที่เจมส์กับมิ้นได้เข้าฉากด้วยกันอีกด้วยล่ะค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เจอกันนะก็รักแรกพบอะไรอย่างนี้ครับ
เดี๋ยวเขาต้องรับมิ้น เป็นยังไงบ้างเนี่ย
รับมิ้นเหรอครับ ก็ดูจังหวะดีๆครับถ้าเกิดสมมติผมรับพลาดไม่ใช่เขาตกน้ำครับผมตกน้ำครับเพราะเขามีสลิงเขามี safety แต่ผมไม่มีครับ แต่สบายอยู่แล้วตัวเขาเบา
เป็นฉากสวยๆฉากหนึ่งในเรื่องนี้นะคะที่อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เชียร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วย
แล้วก็ไม่ธรรมดาแน่ๆครับเพราะว่าพี่นกจะเต็มครับผม
ทหารเสือสาวนางเอกนักข่าวอย่างยาย่าอุรัสยาก็มาร่วมทำบุญใหญ่กับพี่ใหญ่แห่งวงการข่าวพี่สรยุทธ์และทีมพิธีกรครอบครัวบันเทิงเบนพรชิตาจอยเรลนีโกติไก่พาสิทธิ์ไบรท์พิชยทันทีมข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้และนางเอกสร้อยฟ้าแต้วณฐพรผู้จัดเอิญนิธิพัฒน์อเล็กซ์ธีรเดชสวมบทพ่อค้าแม่ค้าช่วยกันขายเสื้อยืดเรื่องเล่าเช้านี้เพื่อเครื่องมือแพทย์ในภูมิภาคนำบุญในการก้าวเข้าสู่ปีที่ 11 ของรายการซึ่งมีแฟนข่าวมากระจุกตัวรอกันที่อารีนาเทนซอยทองหล่อ 10 กันตั้งแต่ 9 โมงยัน 5 โมงเย็นเลยค่ะเหมาเสื้อ 4,000 ตัวตัวละ 300 บาทหมดเกลี้ยงได้ยอดเงินรวม 1 ล้านบาทและคุณตันภาสกรนทีร่วมบริจาคอีก 6 ล้านบาทได้เงินรวม 7 ล้านบาทโดยเตรียมจัดกิจกรรมจำหน่ายเสื้อยืดในโครงการนี้กับแฟนๆเรื่องเล่าเช้านี้ทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ และผู้บริหารช่อง 3 คุณประสานมาลีนนท์ก็นำทีมนักแสดงและผู้จัดช่อง 3 ทั้งคุณย่าอ่อนแห่งวังจุฑาเทพพี่ตุ๊กดวงตา แม่ก้อยธริกา พี่กอบสุข พี่ไก่วรายุทธพี่อาร์มวิบูลย์พี่กิติ เอิญนิธิพัฒน์เต๋าสมชาย อาเล็กซ์ธีรเดช ป๊อปพิชพัฒน์พี่ปูปริศนา ลงไปสุดปลายด้ามขวานทองที่ค่ายจุฬาภรณ์จังหวัดนราธิวาสเพื่อมอบจักรยานเพื่อการศึกษาจำนวน 1,350 คัน ให้เด็กนักเรียน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ในโครงการจักรยานน้ำใจไทย โดยมูลนิธิครอบครัวข่าว 3 ร่วมกับหลายกองทัพและหลายหน่วยงาน งานนี้ต้องบอกว่าย่าอ่อนพี่ตุ๊ก popular สุดๆ แฟนๆ กรี๊ดกราดต้อนรับกันดังกระหึ่ม แสดงถึงความสำเร็จของซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพอย่างถล่มทลาย และเป็นความสุขที่ทำให้พี่น้องในพื้นที่ และน้องๆนักเรียนมีกำลังใจตั้งใจเรียน และใช้ชีวิตที่ปลายด้ามขวานกันอย่างมีพลังต่อไปค่ะ
ได้ข่าวว่าชาในไร่พ่อเลี้ยงปัดตอนนี้เริ่มออกรสหวาน ถูกใจแฟนๆละครมัจจุราชสีน้ำผึ้งเป็นอย่างที่สุดช่วงนี้ ถูกใจขนาดนี้เนี่ยต้องดูให้ได้นะคะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณชุดพิธีกรจากซีแอดนีน่าแหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ